CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มากับปลาหมึกอีกแล้วนะครับ บางคนอาจจะถามว่าหมึก skin นี้ได้มาจากไหนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เห็นคนคอมเมนต์บอกว่าได้มาจากการเเล่น rank นะครับครบสิบเกมมันเป็นแบบ เหมือน skin ของ season อ่ะเขาแจกฟรีนะครับช่วงต้นเกมผมก็เดินมา gank เลนล่างนิดหน่อยนะก็ทำให้ได้ flicker ของไบรอนไปก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวพอเรา gank เลนล่างเสร็จเราก็วิ่งไปเติมบนให้ไวเลยครับเพราะว่าด้านบนก็น่าจะโดนลุมกระทืบเอนดอร์พยายามมาขวางผมนะผมก็ยืนรอ save นะถ้าเราเข้าไปแบบตรงๆอาจจะโดนก็ได้เกมนี้ carry ฝั่งข้ามมีสองตัวนะเป็นเอนดอร์กับอ่าวิปนะเอนดอร์เขาฟาร์มป่าซึ่งผมเล่นเป็นปลาหมึกนะก็รับ damage ได้ค่อนข้างเยอะแน่นอนเกมนี้ทีมเราดักตรงกลางครับแล้วเอนดอร์เดินไปพอดีก็เลยโดนผมวกหันกลับมาช่วยลาวิวครับแล้วลาวิวตีฟรีแบบนี้มังกรน่าจะได้เป็นของเราผมพยายามเดินกระโดดเข้าไปไล่ฝั่งข้ามนะเพื่อไม่ให้มาแย่งมังกรของเราแล้วผมเวลสี่พอดีเพราะว่านาคอสตีมังกรให้นะก็เลยสาด ulti เข้าไปเก็บโอเมก้ากับวิปมาแต่ว่าเหมือนป่าเราจะโดนบุกครับซาต้ากับไบรอนกำลังบุกป่าเราครับพี่นาคอสก็ตัดสินใจที่จะเดินกลับเข้ามาเพื่อแย่ง buff blue นะ ก็เลยโดนไปจริงๆพี่ลาวิวน่าจะเดินกลับมากับเราอ่ะถ้าเดินมากับเราเราก็น่าจะแบบได้สองตัวเนี้ยแต่ว่าการเคลียร์ creep ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะไม่ได้แย่อย่างน้อย carry เราก็รวย late game ก็จะแบกได้แล้วยิง ulti ไปดอกนี้โดนไหมไม่โดนนะถ้าโดนอาจจะมีศพลาวิวยิง ulti ลงมาเลนล่างนะเพราะว่าด้านล่างกำลังนัวกันที่ dark นาคอสลัด dark มาได้ครับผมทำการสาด ulti ไปใส่เอนดอร์ครับแล้วเหมือนซาต้าจะตกเครื่องผมพยายามไปไล่เอนดอร์นะรู้สึกว่าเพื่อนเรายังติดอยู่ผมก็เลยเดินมาหาเพื่อนนิดนึงเพื่อให้เพื่อนช่วยเหลือไบรอนอยู่กลางวงล้อมครับแล้วผม เอส คิว เหมือนไม่มี damage เลยผมงงมากมันหลบ damage ได้ด้วยเหรอผมไล่ซาต้าออกจาก fight นะครับเพราะว่าเขาอาจจะบินได้อีกรอบเนื่องจากว่าตอนแรกเขาตกเครื่องนะแต่ว่าผมก็เลือดน้อยแล้วก็วิ่งหนีออกมาส่วนซาต้าก็ไปบินเก็บแอนเนตมาได้นะคือส่วนตัวนะผมคิดว่าหมึกกับแอนเนตเนี่ยมันสามารถแก้ซาต้าได้เว้ยเพราะว่าแอนเนตมันมี stun ถึงสองรอบใช่ไหมมันก็ทำให้ซาต้าตกเครื่องหรืออย่างมากก็บินได้แค่สาม stack ส่วนหมึกก็มี ซี ซี ขัดเยอะแต่ว่าช็อตนี้ skill ไม่มีนะซาต้าก็เลยบินห้า stack ใส่นาคอสแบบเต็มๆโชคดีที่พี่นาคอสหนีออกไปได้ครับผมก็เลยเก็บซาต้าเป็น shutdown มาเลยพยายามไล่ฆ่าเอนดอร์ต่อครับแต่เหมือน damage จะไม่พอแต่ก็ยังดีที่มีแอนเนตเติม damage มาครับเลยทำให้ kill ได้มาคือ patch นี้พวกแท้งผมแนะนำให้ออกไกอามาก่อนเลยนะเพราะว่า Carry ฝั่งข้ามส่วนใหญ่จะออกเป็นดาบสายฟ้ามาก่อน ซึ่งดาบสายฟ้ามันทำ damage ได้จากการโจมตีเป็นเวทนะ แล้วพอเจอพวก ดี พี เอส สูงๆ อะไรเงี้ยมันก็สามารถจ่ายสายฟ้าออกมาได้บ่อยเนาะ พอมีการเวทมาช่วยมันก็ทำให้ตอบโจทย์เรื่องการแทงขึ้นไปอีกนะ โอเมก้าพยายามมุดมาไล่แอนเนตครับ แล้วผมก็พยายามเข้าไปช่วย กดโล่ให้หนึ่งทีครับ แอนเนตเขาใช้ ulti ดักซาต้าไว้ครับ พี่นาคอสก็เข้ามาเติม damage ครับ แต่เหมือนจะปิดซาต้าไม่ลง ผมกดของ roam โล่นะ บอกเลยว่าของ roam โล่เนี่ยสามารถกันซาต้าได้ระดับหนึ่งเลย จังหวะที่เขาบินอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้กันได้จนสุดขนาดนั้นนะ เราก็ต้องระวังตัวด้วยลาวิวยิงกระสุนสังหารมาครับ แล้วโดนไปที่ไบลอน ผมพยายามสะบัดให้ไบลอนออกจากป้อมมากที่สุดครับ พี่อันเลนก็ลำรัวๆ แล้วได้จังหวะดีครับ ผมกด Execute ลาดมาได้ เล่นลงก็มีหัวใจอยากได้ kill เหมือนกันนะเนาะ ผมกระโดดเข้าไปแทงป้อมให้ครับ หลังจากนั้นก็สาด ulti เพื่อรับ ulti ซาต้า เสียดายรอบนี้กด Execute ไม่โดนเพราะว่าซาต้าหนีไปทางนู้นลาวิวพยายามตีป้อมกลางครับ แล้วผมก็เดินมาช่วยเอ็นดอร์กับวิปโผล่มาทางด้าน L ซ้ายครับ แล้วก็พยายาม kill ลาวิวผมพยายามสะบัดช่วยแล้วแต่มันไม่ทันจริงๆว่ะ ผมกดเปิดโล่กัน damage ไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นก็ซื้อไกอามา บอกเลยว่าเลือดเด้งอย่างแรงทีละสองร้อย สองร้อยอ่ะเอ็นดอร์ตีไม่เข้า กระโดดตามมาให้เกาะแอนเนตครับเพื่อหวังที่จะกันบ้านแต่เหมือนเอ็นดอร์จะเอาผมนะตีหลายฮิตอยู่เหมือนกันทำให้เขาเล่นในจังหวะที่เสี่ยงนะก็เลยโดนอันเลนจัดการไปโอเมก้าพยายามมาไล่ลาวิวผมก็พยายามช่วยนะสาด ulti ผลักโอเมก้าออกไปถึงแม้จะเสีย ulti ผมก็พยายามวิ่งไล่เพื่อใช้ ulti ให้คุ้มนะไหนๆก็เปิด ulti แล้วก็ขอแทงป้อมกลางแล้วก็ตีเลยแล้วกัน แบบอย่างน้อยก็เอาให้คุ้มๆได้สักอย่างสองอย่าง แล้วลาวิวยิงไปโดนใครเนี่ย ผมมองดูอยู่อ๋อน่าจะโดนวิปแต่เหมือนเพื่อนเราไม่มี skill ตาม อันเลนโดนปิดด้านบนครับทีมเราก็พยายามมาซ้อน ผมกับลาวิววิ่งตามมาพยายามมาช่วยโอเมก้า stun ไป stun มาบอกเลยว่าของดีโอเมก้าโดนลาวิวตีไปแป๊บเดียวจะร่วง พี่วิปที่ติด stun จาก ulti ของผมพยายามวิ่งหนีนะผมซาต้าบินใส่ลาวิวแบบเต็มๆครับผมก็พยายามกดโล่ช่วยแล้วแต่มันช่วยไม่ทัน แต่ว่าอย่างน้อยผมก็เคลียร์ซาต้ามาได้คืนหนึ่งตัว อันเลนวิ่งตามมาครับแบบนี้น่าจะได้ kill ผมที่เห็นอันเลนมีใจมุ่งมั่นแบบนี้ก็กระโดดไปให้โล่วิปที่รู้ตัวว่าหนีไม่ทันก็พยายามหันเข้ามาสวนแต่ว่าก็ไม่ไหว ผมพยายามเดินมาส่งอันเลนครับหวังว่าจะมีคนดักสรุปมีไบลอนมาดักนะแต่ว่าอันเลนก็ยังตีสวนมาได้ ผมกระโดดให้เกาะอันเลนทำให้อันเลนลำได้ยาวๆเลือดเด้งมาเป็นข้อเลย ใจจริงเป็นปลาหมึกก็พยายามเช็คพุ่มครับผมพยายามอยากเดินเช็คพุ่มแต่มันช้าไปนิดนึงครับซาต้าบินออกมาจากในพุ่มกะจะเก็บแอนเนตจังหวะนี้ผมสาด ulti ไปโดนสองบอกเลยว่าอย่างสวยพี่วิพยายามมุดขึ้นมาไล่ยิงลาวิวครับก็เลยเป็นการแลกกันไปเหลือผมกับอันเลนอยู่สองคนครับจังหวะนี้เหมือนอันเลนอยากจะเล่นต่อครับมุดเข้าไปในพุ่มแต่ว่าใดๆก็คือไม่มี skill กันแล้วครับก็เลยได้แต่เคลียร์ creep หลังจากนั้นก็แยกย้ายใกล้จะเข้าช่วง สิบห้า นาทีแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็พยายามมาโซนก็อสเลเยอร์พี่วิปพยายามสไลด์ยิงผมครับ บอกเลยว่าผมรับ damage ได้ค่อนข้างนาน กระโดดเหยียบกระโดดทุบไปที่วิปครับ แต่ว่าโอเมก้าก็ล้วงหลังเหมือนกัน ผมพยายามมาช่วยละ กดโล่ให้หนึ่งทีครับ แต่ไม่ถึงลาวิว ลาวิวก็เลยโดนจัดการไปโดยโอเมก้า team fight รอบนี้เราเสีย carry ไปเร็วครับ พอจัดการกับตัวแท้งฝั่งข้ามไม่ได้ ตัว damage ฝั่งข้ามก็เลยค่อนข้างฟรีครับ กลายเป็นว่าทีมเราแพ้ fight เป็นครั้งแรก ผมก็พยายามหนีอย่างสุดชีวิต เอนดอร์พยายามไล่ละแต่ไล่ผมไม่ทันหรอกเพื่อน ทีมเราเสีย God ไปก่อนครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะแพ้แล้ว ผมพยายามสาด ulti ไล่ creep ออกไปครับจังหวะนี้ ฝั่งข้ามไม่ได้รอแวนการ์ดเข้ามาครับ ผมก็ยังพอที่จะยื้อเวลาได้ทำให้ลาวิวเกิดมาครับ หลังจากนั้นเขาก็ยิงรัวๆครับ บอกเลยว่า creep เยอะอย่างนี้สายฟ้าออกรัวๆ ไบรอนที่พยายามมาล้วง แต่เน็ตก็ผลักออกไปได้ครับทำให้ลาวิวค่อนข้างฟรีใน fight นี้ที่ลาวิวสองจิตสองใจครับ ใจหนึ่งอยากเติมเลือดใจหนึ่งก็อยากช่วยเพื่อน แต่ว่าอันเลนเราเอาสุดไปแล้วไงลำรัวๆครับรีเลือดเสียดายพี่ลาวิวติดเคลียร์ creep ไม่งั้นวิปที่เลือดเหลือน้อยๆแบบนั้นน่าจะไปเกิด วิปใจหนึ่งก็อยากเล่นต่อครับแต่ว่าเลือดเขาเหลือน้อยขนาดนั้น ถ้าโดนลาวิวยิงสักทีน่าจะขิดเลย ส่วนพี่ลาวิวของเราก็พยายามเคลียร์มันม่วงอย่างสบายใจ รอบนี้ทีมเราเหมือนจะอยู่ครบครับ แล้วอันเลนพยายามที่จะเปิดผมสาด ulti ไปแต่ไม่โดนใครก็เลยวิ่งตามยาวๆ อันเลนกระโดดขี่หัวเอนดอร์ไปครับแต่เอนดอร์ก็ออกไปได้ว่าช็อตเซอร์ไพรส์ครับลาวิวยิง ulti มาโดน ผมพยายามไปช่วยลาวิวก่อนเพราะว่าจะโดนล้วงจากไบรอน แต่ก็ไม่ได้อะไรนอกจากเอนดอร์ผมและนาคอสพยายามมาเคลียร์ creep กลางครับพอโดน mega creep ไปแล้วซาต้าจะบินห้า stack แต่โดนอันเน็ตผลักออกไปก่อนเลยได้แค่สี่พี่อันเลนเข้าหลังมาก็เลยเกิดเป็น fight ใหญ่ครับโอเมก้าไปไล่นาคอสผมก็กระโดดให้เกาะลาวิวไปหนึ่งที บอกเลยว่า late game ลาวิวมันก็ตีแรงเหมือนกันแต่ว่าพี่อันเลนนะค้ำอยู่ สองสาม ตัวเลย จังหวะนี้ได้เวลาเฉิดฉายครับผมสาด ulti ไป stun วิปหลังจากนั้นก็ไล่เคาะกด เอ็กซ์ คิว เพื่อปลดเกาะเกิดของเขาไปก่อนครับหลังจากนั้นนาคอสก็เข้ามาตามครับเขาพยายามซื้อเคียวแล้วแต่ยื้อได้แค่นี้ ถึงเวลาที่ทีมเราจะตี God ครับฝั่งข้ามก็พยายามมาไล่แต่ทีมเราไม่ยอม อันเลนพยายามติ๊กถอยครับแต่ผมกับนาคอสและลาวิวก็ยังตีกันอยู่ลาวิวยิง ulti ไปโดนหน้าซาต้าผมกดเปิดตาแล้วสาด ulti stun ต่อนาคอสกระโดดเข้าไปด้านหลังเพื่อช่วยลาวิวครับแต่ว่าโชคดีที่ลาวิวเขาตีกระจายเลยลัด God มาได้ ผมที่เห็นเพื่อนถอยแล้วแบบนี้ก็ต้องรีบวิ่งอย่างไวเลยโอเมก้าพยายามไล่เต็มที่แล้วแต่วิ่งไม่ทันผมหรอกเพื่อนโอเค วิ่งทันก็ทันแต่ว่าก็ kill ผมไม่ได้หรอกถึงแม้ทีมเราจะได้ God ครับแต่โดน mega creep แบบนี้ฝั่งข้ามทำ wave ดีครับบุกมา สาม ทาง ฝั่งเราก็พยายามยื้อกันเต็มที่ครับเคลียร์ creep mega อย่างไวนาคอสเข้าไปฟันเอเลนดอร์ทีเดียวเกือบตายครับเลยทำให้สถานการณ์พลิกผัน ฝั่งข้ามเริ่มไม่กล้าเล่น พอเริ่มปอดแหกแบบนี้ทีมเราก็ไล่ยับนำโดยผมกับอันเลนที่วิ่งตามอย่างไกลได้จังหวะอันเลนก็กระโดดเข้าไปขี่ผมก็เปิด ulti เข้าไปสาดวิปตายไปก่อนครับตัวแรกซาต้าพยายามเข้ามาบินโอเมก้าเห็นแบบนั้นก็เลยเข้ามาช่วย ผมกด เอส คิว เพื่อจ่าย damage ให้เพื่อนครับคนเรามันจะทำการรอลัดอย่างเดียวไม่ได้ ฝั่งข้ามเริ่มแตกพ่ายไปทีละตัวครับ บวกกับฝั่งเราที่มีแวนการ์ดตี stun ป้อมครับ แล้วก็ buff God อีก ทำให้ทีมเราสามารถเก็บมาได้ถึง สาม จังหวะนี้น่าจะขึ้นป้อมแล้วก็จบยาวๆ mega creep ที่ว่าตัวใหญ่ๆ โดนสายฟ้า God ไปช็อตอย่างแรง ทีมเราตัดสินใจรวมที่จะจบกลางครับ เพราะว่ายื้อกันมานานละ ฝั่งข้ามเหลือแค่ สอง แบบนี้น่าจะจบได้สบายๆ โอเมก้าพยายามมาผลัก creep เพื่อยื้อเวลาครับ แต่ว่าก็ยื้อได้ไม่นานเพราะว่าตัวเขาไม่ได้ถึกพอ ไม่หรอกจริงๆแวนการ์ดมันทะลุเข้ามา แล้วแวนการ์ดเข้าป้อมแบบนี้ผมสะบัดออก โอ้โห แล้วนาคอสฟันอย่างแรง ลาวิวกับนาคอสเก็บไป สอง ตัวครับ ส่วนอีก สาม คนรีบตีป้อมกลัวแพ้ ไม่ใช่อะไรหรอก ชอบไหมครับ พากย์แรปๆรัวๆแบบนี้ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย